สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันพุธที่สิบหกสวัสดีมื้อ วันคณิตศาสตร์แห่งชาตินะครับ มาอัปเดตเขาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วนะครับที่ออกรวงมานี่เริ่มออกมานะครับ เบิ่งเด้อนะครับพี่น้อง เห็นบ่ รวงใหญ่ ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ สวยงามณมุมหนึ่งนะครับ ของทุ่งนา นี่นะครับ เป็นหน้าโคกครับ หน้าโคก น้ำบ่ท่วมนะครับน้ำบ่ท่วมเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับนี่คือโคกอยู่หน้าผมนะครับ นี่ นะครับ โอ้แม่นหน้าผมนะครับหน้าพ่อกับแม่ <laughs> หน้าพ่อกับแม่แล้วก็ที่นี่ก็ เพิ่นแบ่งให้ลูกให้หลานได้ทำมาหากินต่อไป ก็เลยได้ใส่ประโยชน์ ที่เลี้ยวไปไกลๆพุ่นนะครับปูนภูเขาเลยครับนั่น เห็นไหมครับ ภูเขา วิวหลักล้าน นะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ น้ำบ้านเฮากะอากาศกำลังดีครับ อากาศกำลังดี มันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับทางอีสานตอนบน นี่ครับ เกสรก็กำลังออกได้ครับนี่ครับ นะครับ เกสรมาแล้ว ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกครับช่วงที่ มีเกสรแบบนี้นะครับเพราะว่า จะได้ผสมเกสร ถ้าฝนมาพาตอนออกร่วงนี่เกสรร่วงเขาจะบ่ค่อยเต็มนะครับมันจะรีบ เขาจะเฝ้านะครับ รีบ นะครับ ประมาณนั้น นี่แหละนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้จะได้จักกระสอบ แต่ใจผมแล้วนะครับใจผมแล้วผมก็ คิดว่า เกือบเกือบสี่ไร่นะครับ ผมตีไปสี่ไร่นั่นแหละแต่ว่ามันบ่เต็มดอกนะครับแต่ว่าก็สิ ให้ได้จักห้าสิบกระสอบ เบิ่งว่ามันจะได้บ่ <laughs> จะได้บ่แต่ว่าเขางามอยู่เด้ครับนี่ พอดีครับ ระดับหน้าผากนี่แหละ <coughs> ร้อย ร้อยยี่สิบเส้นร้อยสามสิบเส้นนี่แหละ <coughs> โดยประมาณเด้อนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีน้ำอยู่ครับยังมีน้ำขังอยู่ ก็พอดีแหละครับพอดีเขาแก่เดี๋ยวผมให้เบิ่งระดับน้ำครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับน้ำประมาณสัก สามข้อมือนะครับ สามข้อนิ้วมือนะครับ กำลังทยอยออก บ่แม่นมีแต่ห่วงใหญ่เด้ครับห่วงน้อยก็มีครับห่วงน้อยก็มี แต่ว่าบ่ค่อยแตกกอปานใดครับ เม็ดหนึ่งจะออกหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นครับ สี่ต้นห้าต้น มันบ่คือเขาอีเตี้ยครับเขาอีเตี้ยนี่มันจะออกหลายครับเขาอีเตี้ยนี่ เม็ดเดียวจะออกแปดเก้าพุ้นนะครับ ประมาณนั้นครับ อ้าว แปดเก้าบ่แม่นบอกหวยเด้อนะครับมื้อนี้วันที่สิบหก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับผม